ครับพี่น้องครับ วันนี้พ่อใหญ่กีkonpataiban พาพี่พาน้องมาเลาะชมแม่น้ำโขง บ่แม่นชมแม่น้ำโขง ชมโขดหินนะครับ ที่เรียงรายสวยงามนะครับ หินช่วงนี้นะครับ ยามหนาว ยามฝนนะครับ น้ำจะท่วมหมดมองไม่เห็น แต่มาถึงหน้าหนาว น้ำลดน้ำแห้งนะครับ ก็จะเกิดความสวยงามอย่างนี้ อย่างที่เห็นนี่ครับ ครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ เข้ามาชมธรรมชาติที่สวยงามก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ให้ได้ชมกัน ให้ได้ลิ้มรสของความสวยงามนะครับ บอกภาษากลางไรกะคอแข็งพี่น้อง ลิ้นแข็ง นี่ครับ นั่งเล่นสบายนะครับ หม่องนี้เป็นเพิ่นเอิ้น ที่แนมเห็นแม่น้ำนะ เพิ่นเอิ้นบุงส่วยพี่น้อง บุงส่วย แต่ที่มาที่ไปเป็นจั่งใดนะครับ ถามผู้เฒ่าเพิ่นก็ปะติดปะต่อบ่ได้ แต่เพิ่นเอิ้นว่าบุงส่วยนะครับ ฝั่งพู้นด้านพู้นครับ ด้านทางนั้น อาจจะเป็นแก่งหินงามนะครับ แก่งหินงามนะครับ ข้ามจากแก่งหินงามเป็นไปก็จะเป็นหาดชมดาวนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อของอำเภอนาตาลนะครับ ไกลไปโน่นอีกก็จะเป็นวัดบ้านปากแซง พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อบ้านปากแซง พี่น้องนะครับ หาดชมดาวนะครับ นั่นทางลงนะครับ ทางลงหาดชมดาวพี่น้องนะครับ วันที่ 24 มกรานะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาลเพิ่นจะจัดงานพาแลงนะครับ หาดชมดาวจะมีวงดนตรีให้ชมนะครับ ลงมาตามจัดเป็นพาแลงลงมาตามพลานหินนะครับ ตามพลานหินที่เฮาแนมเห็นนี่แหละพี่น้อง <laughs> งานพาแลงก็จะมีไหมไทยใจตะวันนะครับ มาแสดงนะครับ คอนเสิร์ตไหมไทยมาแสดงให้ได้ชมกัน พร้อมทั้งงานพาแลงนะครับ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นด้านตะฝั่งโขงนะครับ ที่ผมลงมาก็ไกลพอสมควรนะครับ ผมก็ย่างเลาะมาเรื่อยๆ พี่น้อง มาเบิ่งน้ำกัดเซาะโขดหิน เป็น โพรงเป็นฮูเป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำ กะแลเบิ่งกะเป็นสวยงามตามธรรมชาตินะครับ เบิ่งติครับ พุ้นนะครับ ฝั่งพุ้นก็จะเป็น ฝั่งพุ้นจะเป็น สปป.ลาวนะครับ ฝั่งพุ้น สปป.ลาวนะครับ แนมลงไปจะเห็นควายน้อย ควายดอน ควายบ่ดอน <laughs> สองโตอยู่หั่น นี่ครับ เจ้าของเพิ่นเอามาผูกมาเลี้ยงไว้นะครับ ครับ เอามากินหญ้าในโขงยามแล้งนะครับ มันก็พอหญ้ากิน พอได้กินนะครับ ถ้าเป็นยามฝนก็เอาลงมาบ่ได้นะครับ ยามแล้งหญ้าข้างบนไฮ่นาเฮามันก็สิบ่หลายนะครับ เกษตรกรเพิ่นก็เอาควายเพิ่นลงมากินหญ้านี่ พร้อมทั้งนอนน้ำ น้ำก็บ่อึดนะครับ จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับ หน้าเป็นมันในจักหน่อยพ่อใหญ่กีมื้อนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องพ่อใหญ่กิkonpataiban ขอบคุณกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณคำติชมนะครับ ด้วยขอบคุณครับ สวัสดีครับผม